ฮาเลลูยา ทรงเป็น พระเจ้าของข้า ทรงเป็นองค์จอมราชา เป็นพระเจ้าเดียว ผู้ที่แท้ และผู้อัศจรรย์ ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลู ฮาเลลู เยซู ฮาเลลู โอ้ฮาเลลู ฮาเลลู ฮาเลลู พระดำรัสของพระองค์ ที่ทรงให้เราทั้งหลาย ก่อนที่พระองค์จะไปที่กางเขน พระเจ้า ทรงบอกถึงหลักการ ที่สำคัญ ให้เราทั้งหลาย ดำเนินชีวิตในทางพระองค์ ดำเนินชีวิต ให้สมกับลูกของพระองค์ และสัตย์ซื่อในการเดินกับพระองค์ และให้เรา เป็นผู้หนึ่ง ที่เปิดทาง ให้คนมาถึงความรอด เปิดทางสวรรค์ เปิดหนทาง ให้คนมาถึงพระเจ้า ได้รับความรอด ไม่ใช่แค่เรา ไม่ใช่แค่เราที่รับความรอด แต่พระเจ้าทรงรักคนอื่น และทุกคน ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงไม่ได้รักแค่เราทั้งหลายเท่านั้น แต่พระเจ้าทรงรักคนรอบข้างที่อยู่ข้างกายเรา พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนที่พระเจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อเขา และพระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลายนั้น ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า ไม่เพียงแต่เป็นแบบอย่างที่ดี ต่อทั้งคริสเตียน และต่อทั้งคนในโลกนี้ แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลายนั้น ดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ให้คนอื่นเห็นพระเจ้า ให้คนอื่นมาถึงซึ่งทางของพระเจ้า ให้เราเป็นเหมือนทาง ให้เป็นเหมือนประตูที่เปิดออก ให้คนเห็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย เพราะพระเจ้านั้นทรงเป็นทางรอดทางเดียวเท่านั้น และจะไม่มีทางอื่นใด ไม่ว่านามทั่วใต้ฟ้านี้ พระเจ้าทรงไม่อนุญาตให้มีนามใด ที่ทำให้เราทั้งหลายรอดได้ นอกจากนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้านี้เมื่อพระเจ้าให้อภัยบาปเรา และเราทั้งหลาย ก็ควรที่จะให้อภัยบาปของเพื่อนมนุษย์เช่นกัน เพราะพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นั้น เป็นผู้ที่ประทานความรักความเมตตาต่อเราทั้งหลายเช่นไร พระเจ้าก็อยากให้เราทั้งหลายนั้น สำแดงความรักของพระเจ้าต่อผู้อื่นเช่นกัน เพื่อคนจะได้เห็นพระองค์ เพื่อคนจะได้เห็นว่าเราทั้งหลายนั้น เป็นของพระองค์
ขณะนมัสการพระเจ้านั้น ข้าพเจ้าสัมผัส เหมือนกับหัวใจ หลายดวง ที่มีความหนัก เป็นความรู้สึกหนักใจ และความหนักใจนั้น ก็ทำให้ใจของคนเหล่านั้น ถูกยึดอยู่กับที่ และข้าพเจ้าก็เห็นว่า เมื่อใจนั้นมีความหนักใจ ตาก็จะไม่มองไปข้างหน้า และไม่ได้มองดูรอบๆ กลับมาโฟกัส ที่ตัวเอง และข้าพเจ้าก็สัมผัสถึงการที่ใจเหล่านั้น ขาดความสบายใจ ขาดสันติสุข คิดอยู่กับเรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ คือโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัส กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า และคิดไปถึงว่า ตัวเองไม่สามารถออกจากสิ่งที่เป็นอยู่ได้เลย ขณะที่จิตใจเหล่านั้นกำลังเผชิญสิ่งเหล่านั้น ข้าพเจ้าสัมผัส และพระเจ้าทรงปรารถนาให้เห็นถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทำงานอยู่เหนือ มนุษย์ ในมนุษย์ และทำงานอยู่ใน แผ่นดินนี้ แผ่นดินโลกนี้ ข้าพเจ้าเห็นเหมือนกับเป็นกระแสลม ที่พัดวนเวียนใจเหล่านั้น เพื่อให้ใจเหล่านั้นได้รับการกระทบ สัมผัส สัมผัส และสัมผัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ท่ามกลางจิตใจเหล่านั้น เป็นเหมือนแสงที่เจิดจ้า เป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทาง เจิดจ้าเพื่อให้เห็นทางออก และข้าพเจ้าก็ได้สัมผัส หลังจากที่พระวิญญาณได้เคลื่อนไหวท่ามกลางจิตใจเหล่านั้นว่า ใจเหล่านั้นรู้สึก จากที่หนัก ก็เบาหวิวขึ้น เบาหวิวขึ้น ข้าพเจ้าสัมผัสมา สัมผัส ได้รับรู้ถึงสภาพของจิตใจที่ รู้สึกสบายใจ โล่งใจ มีสันติสุข และเห็นถึงการ เสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่มาเจิมอยู่ท่ามกลางจิตใจเหล่านั้น ทำให้จิตใจเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อย ได้รับการบรรเทาจากการที่อยู่ในสภาพที่ทุกข์นั้น และรับการช่วยกู้ช่วยเหลือ และได้รับการนำเอาความยินดีเข้ามาในจิตใจเหล่านั้น จากใจที่เป็นทุกข์ ก็ทำให้จิตใจนั้นรู้สึก ยินดี รู้สึกมีความสุข รู้สึกมี ความชื่นใจขึ้นมาแทนที่ความทุกข์ใจ พระวจนะของพระเจ้า มายังเราทั้งหลายในเช้านี้ว่า จงลุกขึ้น จงลุกขึ้น ไม่เพียงแต่ตัวของเจ้าและใจของเจ้า แต่เราพูดกับความคิดของเจ้าว่าจงลุกขึ้น จงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า เพราะว่าดูสิ ความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้า และพวกพระราชาจะยังมายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้า จงเงยหน้าของเจ้าขึ้น จงเงยหน้าของเจ้าขึ้น และมองดูรอบๆ ออกจากการโฟกัสที่ตัวเอง จงเงยหน้าของเจ้าขึ้นและมองดูรอบๆ เขาทุกคนถูกรวบรวมเข้ามา พวกเขามาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากแดนไกล และพวกบุตรหญิงของเจ้ากำลังถูกอุ้มใส่สะเอวมา แล้วเจ้าจะเห็นและปลาบปลื้ม ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและเปรมปรี ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและเปรมปรีลูกของเราเอ๋ย
ฮาเลลูยาอาเมน
ฮาเลลูยา